สวัสดีครับโค้ชตู้นะครับสำหรับนักเรียนที่ติดทำเว็บไซต์กับทางอาจารย์กมลเวทไว้แล้ว ลองเข้ามาในเว็บไซต์แล้ว ต่ออายุต่อโดเมนแล้วแต่ว่าทำไมเว็บไซต์มัน คลิกเข้ามาอย่างเว็บไซต์ตัวอย่างนี้คือกนกลักษ์ ดอท คอม นะครับ แล้วเป็นหน้าขาวๆแบบนี้ไม่เห็นมีหน้าเว็บไซต์เหมือนแต่ก่อนเลย ฉะนั้นเราต้องล็อกอินเข้ามาในระบบหลังบ้านที่ WordPress ก่อนนะครับ ก็เข้ามาที่เว็บ ดับเบิลยู พี ชื่อเว็บไซต์แล้วก็ ดับเบิลยู พี ขีด login หรือ ดับเบิลยู พี ขีดกลาง admin นะครับ ก็จะมีชื่อ username password กรอกชื่อหรืออีเมลนะครับ และรหัสผ่านเข้าไปแล้วคลิกเข้าสู่ระบบ เมื่อเข้ามาในหน้าหลังบ้าน WordPress เนี่ยนะครับ เว็บไซต์มาดูที่ ตรงนี้นะครับ เมนูที่ชื่อว่าตั้งค่า แล้วดูที่ plugin ที่ชื่อว่า Wp Rocket ตรงนี้ โอเค แล้วมาดูว่าตรงนี้ license เป็น Infinite uh, expiry date สิบเจ็ด อันนี้คืออัปเดตแล้วข้อมูลอัปเดตแล้ว แต่ทำไมหน้าเว็บยังไม่ขึ้นนะครับ ที่ เป็นหน้าปกติ แต่เมื่อกี้ที่ดูคือหน้ามันกลายเป็นหน้าขาวๆอย่างนี้ หน้าเปล่าๆนี้ไม่มีข้อมูลนะครับ นะครับ คลิกเข้าไปมันก็ไม่ขึ้น ฉะนั้นเราจะมาแก้ปัญหานี้กัน ล็อกอินเข้าไปใน WordPress ของเรา ในหน้าหลังบ้านเนี่ยนะครับ แล้วมาที่หน้าควบคุม เรามาดูตรงส่วนของ plugin การตั้งค่าของ plugin ที่ชื่อว่า Wp Rocket ถ้าเข้ามาดูใน Wp Rocket แล้ว license ตรงนี้ครับ My Account เนี่ย license เป็น Infinite Infinite นะครับ แล้วก็มีวันที่ สิบเจ็ด ศูนย์หนึ่ง สองพันยี่สิบสอง คือ Plugin License เนี่ยมันอัปเดตให้ต่ออายุเพิ่มไปอีก หนึ่ง ปีแล้ว แต่ที่หน้าเว็บไซต์ไม่ขึ้นน่าจะต้องเคลียร์ตัวที่เรียกว่า cache คือมันจำหน้าของค่าไว้ตอนที่ plugin ยังไม่อัปเดต ฉะนั้นเราต้องมาที่เมนู Wp Rocket ตรงนี้นะครับ ด้านบนเห็นไหมครับ มี Wp Rocket แล้วมีคำว่า clear cache เรากด clear cache นะครับ พอเรา clear cache แล้วลองดู ลองเปิดอีกแท็บหนึ่งนะครับ แล้ว เปิดหน้าต่างของเว็บไซต์ขึ้นมาดู อันนี้ในเว็บไซต์เดียวเบราว์เซอร์เดียวกัน ในแท็บเดียวกันใน Google Chrome เนี่ย มันขึ้นนะครับ แต่เดี๋ยวผมลองมาดูใน เบราว์เซอร์ตัวอื่น Firefox นะครับ นี่นะครับกนกรัก ดอท คอม ที่เมื่อกี้ก่อนหน้านี้เอามาให้ดูแล้วมันไม่ขึ้น คลิกดูซิขึ้นไหม ทำไมยังไม่ขึ้นอีก เพราะว่าเว็บไซต์อื่นมันก็น่าจะต้องขึ้นด้วยเพราะเราเคลียร์แล้ว นะครับลอง ถ้างั้นต้องมาย้อนกลับมาที่เมนู plugin ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองอัปเดต plugin ก่อน กดอัปเดตแล้วรอให้มันอัปเดตให้เสร็จนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะดูอีกทีซิว่า ทำไมมันมันไม่ขึ้นที่หน้าเว็บอื่น ที่เบราว์เซอร์อื่นที่เราใช้ แต่เบราว์เซอร์ที่เราล็อกอินเข้า WordPress เนี่ย แก้ไขเนี่ยมันขึ้นหน้าเว็บปกติ แล้วเมื่อกี้มันอัปเดตแล้วเนาะเดี๋ยวผมเราจะ เปิดเบราว์เซอร์อีกอันนะครับ ตัวนี้ อันนี้เป็นหน้าที่เมื่อกี้เราทำแล้วมันเป็นขาวๆ เดี๋ยวลอง โอเค คือ ต้องเข้ามาทำการอัปเดตปลั๊กอิน ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในเมนูตั้งค่าตรงนี้ Wp Rocket แล้วก็ไปดู License ว่ามันอัปเดตแล้ว อ๋อ License มันอัพมันโหลดขึ้นช้าตรงนี้ แล้วก็เมื่อกี้ไปกด Clear Cache ที่ Wp Rocket ตรงนี้ แล้วก็เราก็ Clear Cache เพื่อเคลียร์ค่าเก่าที่มันจำก่อน เดี๋ยวผมลองเข้าอีกเบราว์เซอร์หนึ่งตรงนี้กนกลัก โอเค อ่าหน้าเว็บขึ้นแล้ว ฉะนั้นขั้นตอนก็คือ เข้าไปอัปเดตปลั๊กอิน เข้าไปอัปเดตปลั๊กอินนะครับ แล้วก็เช็ค เข้ามาดูที่ Wp Rocket Setting แล้วมาดูตรงนี้ My Account เนี่ย License ตรงเนี้ย ถ้าอัปเดตปุ๊บ อัปเดตปลั๊กอินแล้วก็ทำการ Clear Cache แล้วก็อัปโหลดมันขึ้นมาใหม่ หน้าเว็บมันก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ